นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าสถานการณ์ภัยแล้งในหลายพื้นที่ทำให้เกิดการใช้น้ำเพิ่มมากขึ้นส่งผลทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำมีปริมาณลดน้อยลงซึ่งก็ยังคงเป็นไปตามแผนการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานในการส่งน้ำไปสู่ภาคครัวเรือนเพื่อการอุปโภคบริโภครวมไปถึงพื้นที่ทางการเกษตรโดยยืนยันว่ามีปริมาณน้ำเพียงพอเอาไว้ใช้ยกเว้นในบางส่วนของพื้นที่นอกพื้นที่ชลประทานนะคะที่อาจจะประสบปัญหาภัยแล้งบ้างรวมไปถึงเกษตรกรบางรายที่อาจจะมีการทำนาเกินกว่าที่ประกาศเอาไว้ก็คือปีละ2 ครั้งค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนกรมชลประทานได้ประสานไปยังการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยให้ปรับแผนการระบายน้ำจากเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยในวันที่ 2-3 พฤษภาคมนี้นะคะก็จะระบายน้ำเฉลี่ยรวมกันวันละประมาณ 85 ล้านลูกบาศก์เมตรและในช่วงวันที่ 4-6 พฤษภาคมก็จะระบายน้ำรวมกันวันละ 65 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็จะทำให้ปริมาณน้ำเพียงพอสำหรับใช้ในแต่ละพื้นที่ทางลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างค่ะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณน้ำเมื่อสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นการวางแผนที่จะช่วย พื้นที่ชลประทานที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย มันพอเพียงนะฮะแล้วก็เราให้ความสำคัญในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคเป็นหลัก แล้วก็การรักษาสภาพลำน้ำแล้วที่เหลือจึงเป็นพื้นที่เกษตร นะฮะก็เราคุยกันในต้นปีว่าพื้นที่เกษตรเนี่ยดูเหมือนจะเป็น เรื่องที่ใช้น้ำมากที่สุด เราก็กำหนดว่าควรจะใช้ได้กี่ไร่อย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ตกลงกันไว้เนี่ยก็คิดว่าที่ผ่านช่วงฤดูแล้งไปไม่มีปัญหาอะไร
ทั้งนี้นะคะศูนย์ประมวลวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกรมชลประทานได้รายงานสภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่พบว่ามีปริมาณทั้งสิ้น 39,271 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 56 ในขณะที่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มีปริมาณน้ำอยู่ในเกณฑ์น้อยกว่าร้อยละ 30 จำนวน 8 อ่างประกอบไปด้วยอ่างเก็บน้ำแควน้อยบำรุงแดนอ่างห้วยหลวงอ่างจุฬาภรณ์ลำพระเพิงป่าสักชลสิทธิ์ทับสลาขุนด่านปราการชนและอ่างปราณบุรีค่ะ ด้านนายสุทัศน์ปัทมสิริวัฒน์ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกล่าวว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่มีการทำลายสถิติถึง 7 ครั้งในปีนี้มาจากสภาพอากาศที่ร้อนอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ยังสะท้อนถึงสภาวะสภาพเศรษฐกิจที่เริ่มกลับมาฟื้นตัวนะคะโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมได้เริ่มกระบวนการผลิตมากขึ้นก็ยืนยันว่าแม้จะมีปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นแต่ปริมาณกำลังผลิตสำรองถือว่าเพียงพอค่ะทั้งนี้นะคะก็อยากให้ภาคประชาชนร่วมกันประหยัดไฟฟ้าลดการใช้ที่ไม่จำเป็นแล้วก็หมั่นดูแลบำรุงรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอด้วยค่ะ